ในตอนที่ หก เนี่ยเราจะพูดถึงตัวอย่างการเขียนภาษาสคริปต์พื้นฐานนะครับ ซึ่งภาษาสคริปต์พื้นฐานเนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะเขียนแอปพลิเคชันทั้งที่เป็นแบบ static และก็ dynamic ได้นะครับ ภาษาพื้นฐานมีอะไรบ้างอย่างเช่น เอช ที เอ็ม แอล นะ ซี เอส เอส JavaScript เป็นต้นนะครับ ซึ่งเราจะได้ลองฝึกปฏิบัติการเขียนดูนะครับ ก็เครื่องมือที่ใช้นะครับก็จะใช้ Visual Studio Code ในการ Editor Edit ตัว Source Code นะครับ ร่วมกันกับการใช้งาน ซี เอส เอส เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ ซี เอส เอส นะแล้วก็ตัวภาษาอีกภาษาหนึ่งที่จะเป็นภาษา JavaScript นะครับในการไปดึงข้อมูลจาก RESTful เอ พี ไอ ข้างนอกเอามาใช้ในการแสดงผลนะครับ ไปดูในเวิร์กช็อปได้เลยนะครับ มาดูในหัวข้อเวิร์กช็อปนะครับที่เราจะใช้ ภาษาพื้นฐานในการพัฒนาตัวเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งเวิร์กช็อปนี้ก็จะใช้ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แล้วก็ JavaScript นะครับ แล้วก็มีเฟรมเวิร์กอื่นเพิ่มเติมนะครับในการพัฒนาตัวตัวแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งเริ่มต้นในการพัฒนาตัวเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ให้เราเริ่มต้นสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ซึ่ง ผมสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ชื่อว่า เว็บนะครับ เว็บไซต์แล้วกันนะครับ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะผมเปิด โปรแกรมที่ชื่อว่า Visual Studio Code ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นโปรแกรม ของ Microsoft นะครับ ให้สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ เราสามารถไปดาวน์โหลดตัว Editor มาใช้งานได้นะครับ จากนั้นผมก็จะลากโฟลเดอร์เว็บไซต์ที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยเข้าไปใน ตัว Editor หรือว่า Visual Studio Code นะครับ เพื่อเพื่อเป็นการ map กันระหว่างตัว Editor กับตัวโฟลเดอร์ที่เราสร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ ซึ่งเริ่มต้นผมจะสร้างไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมานะครับ ก็คือคลิกขวา new file หรือคลิกตรง new file ตรงนี้ก็ได้นะครับ new file ขึ้นมาชื่อว่า index dot เอช ที เอ็ม แอล นะครับ index dot เอช ที เอ็ม แอล นะ ซึ่งเป็นไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นไฟล์ไว้สำหรับเป็นหน้าหลักของแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่ง เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยนะครับ เราจะใช้ เอช ที เอ็ม แอล ร่วมกันกับ ซี เอส เอส นะที่เป็นเฟรมเวิร์กเฟรมเวิร์กของ ซี เอส เอส ที่ได้รับความนิยมก็คือตัว Bootstrap นะครับ Bootstrap Framework นะ เราสามารถใช้ Google ค้นหา Bootstrap ก็ได้ หรือว่าไปที่ get bootstrap dot com นะ ตัวนี้คือ Bootstrap Framework นะครับ เป็นเฟรมเวิร์กที่ได้รับความนิยมนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ก็มาที่ Get Start ก็ได้นะครับ Get Start ซึ่งเราจะใช้งาน ซี เอส เอส ซี เอส เอส ของ Bootstrap นะในรูปแบบของ ซี ดี เอ็น นะครับ ก็คือ ไปเรียกใช้งานผ่าน ยู อาร์ แอล นะเรียกใช้งานผ่าน ยู อาร์ แอล นะครับ ตัวนี้ก็คือ starter template นะครับ เรา copy Copy template มาแล้วก็วางไว้ในไฟล์ index dot html นะครับ อันนี้คือโครงสร้างนะโครงสร้างของ เอช ที เอ็ม แอล ก็จะมี document type มี เอช ที เอ็ม แอล มี head section นะครับ มี title ที่เป็นข้อความที่แสดงผลบน title bar ของเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็มีข้อความนะครับ ข้อความแล้วก็มีสคริปต์นะเป็นต้นนะอันนี้โครงสร้างหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานของตัว ตัวการใช้งานที่เป็น Bootstrap นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมบอกว่า อย่างเช่น รายงานผู้ผู้ติดเชื้อนะครับ เป็นต้นนะ ซึ่งเราก็จะได้ไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ที่ ที่อยู่ในโฟลเดอร์ index อ่าโฟลเดอร์เว็บไซต์นะครับที่เราสร้างขึ้นมาไฟล์ index dot html ก็จะเป็นไฟล์ไฟล์หลักที่ที่เราใช้งานนะครับ เวลาเราจะทดสอบเราก็สามารถที่จะคลิกขวา Open with หรือว่าลากไปเปิดที่แท็บ ของ ของเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อความตัวนี้ก็จะแสดงผลนะครับในรูปแบบของ เอช หนึ่ง นะ เอช หนึ่ง ก็จะเป็นหัวเรื่องลำดับที่หนึ่งนะครับ ซึ่ง สำหรับนักพัฒนาเราสามารถที่จะคลิกขวาคลิกเลือกที่ inspect เพื่อที่จะ เปิด developer mode นะครับ เพื่อใช้ในการตรวจสอบองค์ประกอบของของแอปพลิเคชันของเว็บของเราก็ได้ หรือว่าเข้าไปดูที่คอนโซลในกรณีที่เราเขียนแอปพลิเคชันที่เป็นแบบ JavaScript นะครับ เพื่อจะทดสอบว่าเราได้ข้อมูลหรือเปล่า หรือว่าเราได้ข้อมูลอะไรเพื่อใช้ในการประมวลผลนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะถ้าเราต้องการ ใช้งานตัว ซี เอส เอส นะอย่างเช่นการจัด สไตล์นะโดยทั่วไป เอช ที เอ็ม แอล จะไว้สำหรับ for content นะครับก็คือเนื้อหาพวกเอกสาร พวกเนื้อหาพวกข้อความอะไรต่างๆ ส่วน ซี เอส เอส ก็คือการจัดรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นเราเรียกใช้คลาสชื่อว่า text center แบบนี้เป็นต้นนะครับของซึ่งเป็นตัวนี้เป็นคลาสของ Bootstrap นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูว่าเราสามารถเรียกใช้คลาสคลาสอะไรได้บ้างนะตัวอักษรก็จะย้ายไปอยู่ตรงกลางแบบนี้เป็นต้น text right นะเป็นต้นนะครับ ก็สามารถจะย้ายตัวอักษรไปอยู่ด้านขวาหรือซ้ายมือก็ได้นะครับ อันนี้สมมติสมมติว่าผมจะ แสดงผลข้อมูลผู้ติดเชื้อโควิดนะเราก็ต้องมีวันที่บอกด้วยนะ เช่นผมใช้แท็กชื่อว่า paragraph นะครับ แล้วก็ วันที่อัปเดตนะ อัปเดตเมื่อวันไหนนะครับ แล้วก็อยากให้ไปอยู่ตรงกลางด้วยก็เหมือนเดิมนะครับ class text center แบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ข้อมูล นะเราจะได้ข้อมูลเราลอง refresh ดูนะครับ ก็จะมีข้อมูลเพิ่มเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เป็นต้นนะ อันนี้คือการเขียน เอช ที เอ็ม แอล เพราะฉะนั้นเราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่ามีแท็กอะไรบ้างที่เราสามารถเรียกใช้ได้ การจะดึงรูปมาแสดงผลเราต้องใช้ยังไงกำหนดคุณสมบัตินะ โดยใช้ เอช ที เอ็ม แอล ร่วมกันกับ ซี เอส เอส เป็นต้นนะครับ ส่วนการจะไปดึงข้อมูลจากข้างนอกมาแสดงผลเนี่ย อย่างเช่น เราพูดถึงเรื่องของ RESTful เอ พี ไอ หรือว่าเราพูดถึงเรื่องของ Microservice นะครับบนอินเทอร์เน็ตก็จะมีข้อมูลให้เราเยอะมากนะครับบางอย่างเราก็เป็นเจ้าของข้อมูลเอง บางอย่างเราไม่ได้เป็นเจ้าของเจ้าของข้อมูล อย่างเช่น ราคาทองราคาน้ำมัน อัตราดอกเบี้ยธนาคารการเงิน หรือว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดนะเราไม่ได้เป็นเจ้าของข้อมูล เราสามารถไปดึงข้อมูลพวกนี้มาใช้งานในแอปพลิเคชันของเราในรูปแบบของ REST เอ พี ไอ ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผม search หา โควิด เอ พี ไอ นะของประเทศไทยเองนะหรือว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดของ ทั่วโลกเลยก็ได้นะก็จะมี service นะสำหรับเป็น เอ พี ไอ สำหรับนักพัฒนานะครับ ก็เราสามารถคลิกเข้าไปดูที่ เอ พี ไอ ว่า เอ พี ไอ เขาให้บริการอะไรบ้างนะครับในในที่นี้ก็จะเป็น โควิด เอ พี ไอ ที่ให้ข้อมูลผู้ติดเชื้อรายวันนะสรุปตามช่วงเวลา ข้อมูลแต่ละเคส ข้อมูลสรุปเคสเป็นต้นนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูตามลิงก์เนี่ยก็จะสังเกตว่าข้อมูลพวกนี้ เขาเปิดให้บริการข้อมูลให้เราสามารถเข้าไปถึงโดยเข้าไปใช้งานโดยวิธีการ get method นะครับ get get ก็คือการส่งการ copy link เนี่ย run link ผ่านเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็จะได้ข้อมูล ซึ่งข้อมูลพวกนี้เราเรียกว่า JSON format นะครับ เป็น JSON เป็นมาตรฐานที่ใช้ในการรับส่งข้อมูลนะ เราสามารถเอาลิงก์เนี่ยนะลิงก์ เอา copy link เนี่ยนะครับ copy link นะครับ ผมจะเอามาไปดึงข้อมูลจาก ยู อาร์ แอล นี้ในรูปแบบของ REST เอ พี ไอ นะครับ เพราะฉะนั้น ผมสามารถเขียน JavaScript เพิ่มเติมได้ใน ในโค้ดของเรานะครับ เช่น วิธีการเขียนสคริปต์ก็คือจะต้องมี สคริปต์นะสคริปต์คอมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะประกาศตัวแปรว่า โควิด เอ พี ไอ อ่ะ เก็บข้อมูลอะไร เก็บ ยู อาร์ แอล ของ ผู้ติดเชื้อโควิดที่เราต้องการที่จะไปดึงข้อมูล หรือ ยู อาร์ แอล ของ เอ พี ไอ ที่เราต้องการที่จะไปดึงข้อมูลนะครับ จากนั้นเราก็ไป get ข้อมูล วิธีการ get ก็อาจจะใช้ fetch นะตามด้วย fetch ไปที่ตัวแปรที่เก็บข้อมูลนะครับ ก็คือ COVID เอ พี ไอ นะครับ จากนั้นเราไปดึงข้อมูลมาในรูปแบบของ JSON ก็ไป map ข้อมูลนะครับ response response นะดึงข้อมูลกลับมา ในรูปแบบของ JSON นะครับ ก็คือ .json นะ เมื่อได้ข้อมูลเสร็จแล้วนะได้ข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาตัวแปรตัวหนึ่งอย่างเช่นตัวแปร data เนี่ยมารับข้อมูลจาก เอ พี ไอ ตัวนี้นะได้ข้อมูลเสร็จแล้วเอาไปทำอะไร อย่างเช่นผมได้ข้อมูลเสร็จแล้วผมอยากดูว่าข้อมูลมันมันมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็สามารถที่จะ console log นะ console log data ดูได้นะว่าข้อมูลที่ได้จากการรับมาจาก เอ พี ไอ ตัวนี้มีอะไรบ้างนะอย่างเช่น ผมเปิดที่ เบราว์เซอร์ที่เรารันแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ refresh นะซึ่งฝั่งคอนโซลนะในเราในในตัวเบราว์เซอร์เองนะครับ อันนี้ของ Chrome นะครับ ก็จะมีข้อมูลที่ถูก return มานะครับ ข้อมูลที่ถูก return มาจาก เอ พี ไอ ที่ให้เราสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ ข้อมูลอันนี้คือข้อมูลที่ถูก return กลับมานะครับจาก เอ พี ไอ ซึ่งก็จะเหมือนกันกับตัวนี้นะซึ่งเราสามารถที่จะไปแบบเอาข้อมูลได้ อย่างเช่น confirm ก็คือผู้ติดเชื้ออ่าหรือว่าเอาง่ายๆก็คือวันที่อัปเดตข้อมูลเราจะเอาไปแสดงผลใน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 แอปพลิเคชันของเรา หรือเว็บแอปพลิเคชันของเราเนี่ยเราก็ต้องมีพื้นที่ให้ให้ข้อมูลพวกนี้ไปแสดงผลนะอย่างเช่นอัปเดตเมื่อไหร่นะผมใช้แท็กที่ชื่อว่า S span นะครับ span id update นะผมจะเอาข้อมูลมาแสดงผลที่ id update นะครับ id update ไปเอาข้อมูลมาจากไหน ก็คือเอาข้อมูลมาจากตัว ตัววันที่อัปเดตล่าสุดก็คือข้อมูลที่ส่งเข้ามาผ่าน property update date ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็สามารถที่จะเอาไปแสดงผลได้นะตัวอย่างเช่นวิธีการเอาไปแสดงผล อันนี้ใช้ JavaScript library ที่เรียกว่าเป็น jQuery นะครับ id up update ไอ ดี นี้ก็คือ ไอ ดี ที่เราจะเอาไปแสดงผลตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะเอาไปแสดงผลในรูปแบบของ เอช ที เอ็ม แอล แสดงผลข้างในจาก Data property ที่ชื่อว่า update date update date เอามาจากไหนก็คือตัวข้อมูลที่เราได้มาอยู่ใน property ตัวไหนนะเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าดูในถ้าเรา refresh ดูเราก็จะได้วันที่อัปเดตล่าสุดนะเห็นไหมครับวันที่อัปเดตที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับนะเป็นต้นนะอันนี้เราสามารถเอาวันที่ล่าสุดนะครับ จากนั้นเราก็เตรียมพื้นที่ในการแสดงผลนะอย่างเช่นผมใช้ class container div class container ในการแสดงผลนะครับอ่าเป็นต้นนะก็ข้างในมีแบ่ง row นะครับแบ่ง row อันนี้คือการใช้งาน grid นะใช้งาน grid ซึ่งเราต้องไปศึกษาข้อมูลเบื้องต้นในการในการใช้งาน Bootstrap Framework นะครับว่าเราสามารถใช้งานคลาสอะไรการจะแบ่ง grid เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ แล้วก็ div ข้างในมี div แบ่งออกคอลัมน์นะครับเป็นหกนะแบ่งครึ่งครึ่งเป็น หก สองฝั่งนะมีสองนะอันนี้เรียกว่า Emmet Emmet ก็คือการเขียนโค้ดแบบสั้นๆนะครับเขียนโค้ดแบบสั้นๆ แต่ว่าถ้าเรากดแท็บดูนะเขาจะ gen คำสั่งสำเร็จรูปทั้งหมดขึ้นมาให้เรานะครับ อันนี้แบ่งออกเป็น สอง คอลัมน์แล้วนะครับ มี row แบ่งออกเป็น สอง คอลัมน์ row แรกผมจะแสดงผลจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดกับ ผู้ติดเชื้อ ที่รักษาหายแล้วแบบนี้เป็นต้น หรือผู้ติดเชื้อที่อยู่ในโรงพยาบาลอยู่นะแบบนี้เป็นต้นตามข้อมูลที่ให้มานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดู ยู ไอ ที่เราต้องการที่จะเอามาแสดงผล อย่างเช่น ผมจะใช้ ยู ไอ ที่ของ Bootstrap นะครับที่เป็นคลาสสำเร็จรูปนะครับ เรียกว่า Bootstrap Card นะ Bootstrap Card นะครับตัวนี้นะ Bootstrap Card นะครับ เป็นการ์ดนะซึ่งถ้าเราอยากได้อะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะมา list ดูพวกนี้ก็จะมีโค้ดมีคำสั่งสำเร็จรูปมีตัวอย่างให้ อย่างเช่นตัวนี้ card นะ card ก็จะมีมี image in card มีการทำ list in card มีการทำ content นะมีรวมไปถึงมีปุ่มอะไรต่างๆ เราก็สามารถที่จะ copy โค้ดพวกนี้มาใช้ในแอปพลิเคชันของเราได้นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีโค้ดคำสั่งมีคลาสสำเร็จรูปให้เราสามารถที่จะเอามาใช้งานได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของการใช้งาน framework นะ ตัวนี้เราเรียกว่า framework ที่เป็นแบบ ตัว Bootstrap นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราสามารถที่จะเอามาใช้ในการแสดงผลข้อมูลได้ อย่างเช่น เอา การ์ดตัวแรกนะเอามาแสดงผล นะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถ Copy การ์ดตัวแรกไปได้เนี่ยอันนี้การ์ดตัวแรกนะครับ ผม Ctrl C Copy ไปตัวเดียวนะ เนื่องจากในโค้ดเนี่ยมันมีหลายตัวนะครับ ผมจะเอาตัวนี้ไปใช้ในการแสดงผลการ์ดที่เป็นแบบจำนวนผู้ติดเชื้อ ซึ่งเราสามารถที่จะดูได้ว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันมีข้อมูลอะไรบ้างนะ อย่างเช่น ข้อมูลที่ได้มามี ผู้ติดเชื้อที่ได้รับการยืนยันแล้วนะเท่าไหร่นะอย่างเช่นตัวนี้ผมวางไว้ใน core เอ็ม ดี ตัวแรกนะครับ วางเนี่ย บอกว่า จำนวน ผู้ ติดเชื้อ นะ ตรงนี้ไม่เอาก็สามารถลบออกได้นะครับ แต่ว่าการลบก็ต้องดูโครงสร้างของเขาด้วยนะครับ ผมจะให้แสดงผลว่ามีกี่คนนะมีกี่คนนะครับ ตัวนี้ก็ ไอ ดี ไอ ดี เท่ากับ ไอ ดี ก็จะเป็น selector ของ ซี เอส เอส นะครับ ไว้สำหรับให้เราสามารถที่จะเอาข้อมูลมาแสดงผลในนี้ได้นะอย่างเช่นจะเอาข้อมูลผู้ติดเชื้อที่ได้รับการยืนยันแล้วมาแสดงผลก็เป็น confirm นะ confirm มาแสดงผลที่นี่ นะที่ ไอ ดี ชื่อว่า confirm นะครับ จาก property ที่ชื่อว่า confirm เพราะฉะนั้น ตัวนี้เราก็สามารถใช้ dollar sign นะครับ ก็คือระบุ ไอ ดี ไอ ดี ก็จะใช้เครื่องหมาย sharp นะครับ ในการระบุ ตำแหน่งของ ซี เอส เอส นะ ของ ไอ ดี selector นะครับ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ก็จะเอามาจาก data confirm นะบวกด้วยหน่วยด้วยนะบวกหน่วยก็คือในที่นี้ก็คือหน่วยเป็นคนเป็นคนนะครับ เพราะฉะนั้น แล้วก็ปิดท้ายด้วย semicolon นะ แบบนี้นะเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ได้จากการ confirm ที่ได้ถูกถูกถูก return มาก็จะแสดงผลที่ ไอ ดี ชื่อว่า confirm นะครับ เราลองมา refresh หน้าเว็บของเราดูนะครับงั้นถ้า refresh ดูนะก็จะเป็นจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดกี่คนแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อ่ะลอง ลองผู้เสียชีวิตนะครับ อันนี้มันมีการกำหนดความกว้างสูงสุดเอาไว้นะครับ ผมลบตัวนี้ออกนะจากนั้นเราก็ลองไปหาการ์ดนะลองหาการ์ดเหมือนเดิมนะครับ การ์ดที่จะแสดงผลผู้เสียชีวิตนะเสียชีวิตเท่าไหร่นะแบบนี้เป็นต้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาการ์ดพวกนี้มาสามารถเอาเอามาใช้ในการแสดงผลข้อมูลนะอย่างเช่นการ์ดที่เป็นแบบ background เป็น danger นะ danger ก็คือสีแดง success สีเขียวนะแบบนี้เป็นต้นนะเราก็สามารถ copy นะมาวางไว้ในตัวคอลัมน์ที่สองนะครับตัวนี้นะซึ่งถ้าเราจะแสดงผลข้อมูลผู้เสียชีวิตนะก็จะมี property ที่ใช้ในการแสดงผลข้อมูลผู้เสียชีวิตอยู่นะก็คือ death นะ recover recover เนี่ยก็คือรักษาหายแล้วอยู่ในโรงพยาบาลเท่าไหร่ เสียชีวิตไปเท่าไหร่นะครับเสียชีวิตออยู่ใน property ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเอามาแสดงผลนะโดยการระบุ header เป็นเสียชีวิตนะระบุ ไอ ดี ไว้สำหรับอ้างอิงนะครับ ไอ ดี เท่ากับ death นะเพราะฉะนั้น ไอ ดี นี้ก็ไว้สำหรับอ้างอิงในการเอามาแสดงผลนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ข้อมูลตัวนี้ไม่ได้ใช้ก็ลบออกนะเอาข้อมูลออกนะเพราะฉะนั้นข้อมูลจาก property death เนี่ยก็จะเอามาแสดงผลนะครับ โดยการระบุ dollar sign เพื่ออระบุ ไอ ดี ที่เราเขียนขึ้นเมื่อกี้ก็คือ ไอ ดี ชื่อว่า death นะเราแสดงผล เอช ที เอ็ม แอล เข้าไปข้างใน ไอ ดี ตัวนั้นนะครับ จาก data property death นะแล้วก็บวกด้วยหน่วย ในที่นี้ก็คือคนหรือว่ารายก็ได้นะครับ เสียชีวิตกี่รายนะแล้วก็ semicolon ปิดท้าย semicolon ปิดท้ายนะครับ แล้วก็ลองไปดูซิว่าผลที่ได้จากการเขียนสคริปต์ของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผม refresh นะจะสังเกตว่าเราจะเห็นจำนวนผู้ติดเชื้อกี่คน ผู้เสียชีวิตกี่คน แบบนี้เป็นต้น แต่ว่าในส่วนของผู้เสียชีวิตเนี่ยจะถูกบังคับโดยความกว้างสูงสุดนะในนี้เราก็ถ้าไม่ใช้เราก็สามารถที่จะลบสไตล์ตัวนี้ออกได้ เพราะฉะนั้น ก็ลอง refresh ดู นะก็จะทำให้เราสามารถแสดงผลมาจาก เอ พี ไอ ข้อมูลอันนี้เราไม่ได้เอาข้อมูลมาจากของเราเองนะครับ เอามาจาก เอ พี ไอ ข้างนอกนะครับ ซึ่งเป็น service ที่ถูกบริการที่เปิดให้บริการบนระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ เพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะอีกสักหน่อยก็คือถ้าเราจะต้องการเพิ่มข้อมูล ผู้ที่รักษาอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็ ผู้ที่กลับบ้านแล้วรักษาหายแล้วนะครับ อย่างเช่นผมประกาศ row ใหม่นะข้างในมี คอลัมน์ medium หก สอง คอลัมน์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็น Emmet พิมพ์แบบย่อๆนะครับ พิมพ์แบบย่อก็จะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะ Emmet นะครับ เวลาเรากดแท็บมันก็จะ gen โค้ดให้เราสำเร็จนะทำให้เราสามารถเขียนโค้ดได้ง่ายนะครับ ก็เป็นคำสั่งแบบย่อๆนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ รักษาอยู่ในโรงพยาบาลแล้ว ผมก็สามารถ Copy card มาจาก Bootstrap เอง หรือว่า Copy card มาจากตัวนี้ก็ได้นะครับ Copy card มาลง ตัวนี้ผมจะใช้เป็น รักษาอยู่ ในโรงพยาบาลเท่าไหร่ นะแล้วก็ รักษาหายแล้ว นะรักษาหายแล้ว รักษาอยู่หายแล้วอ่ะ เอาแบบง่ายๆนะครับ อันนี้ Danger อยู่ในโรงพยาบาลผมใช้ primary แล้วกันนะครับ primary อ่ะ อันนี้เราต้องไปดูว่าคลาสแต่ละคลาสเนี่ยคลาสสีที่เราใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เช่น success เป็นสีเขียวเนี่ย อันนี้เราต้องไปดูโค้ด color ของ ของ Bootstrap เองนะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานนะของตัว Bootstrap Framework นะครับ รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเราก็ไปดูว่า property ตัวไหนเขา return ข้อมูลกลับมาให้เป็นข้อมูลของผู้รักษารักษาอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ ในที่นี้ก็คือ hospital ตัวนี้นะ อยู่ในโรงพยาบาลนะเราสามารถที่จะเขียน ไอ ดี ไอ ดี ตัวนี้ ไอ ดี hospital นะครับ แล้วก็เอาไปแสดงผลในที่นี้วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี ก็คือเครื่องหมาย sharp แล้วก็ dot html นะแล้วก็ data dot ตามด้วยชื่อ class นะ แล้วก็เชื่อมโดยใช้ เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ข้อความในที่นี้ก็คือหน่วยเป็นคน นะครับ ปิด semicolon นะแบบนี้เป็นต้นนะครับดูตัวอย่างนะครับ hospital นะ นะอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ primary อาจจะเหมือนกันนะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนนะครับ ลองเปลี่ยนไปเป็นอะไรได้บ้างนะเราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ warning ก็จะเป็นสีเหลืองนะ info แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็สามารถเรียกใช้ได้ได้นะ เช่นตัวนี้ผมเปลี่ยนจาก success ไปเป็น info อ่า info ผลที่ได้ ตัวนี้ตัวนี้เป็น info นะครับ ตัวข้างบนนะเดี๋ยว Danger แล้วนะฮะ warning ดูนะครับ warning อ่า warning กับ info นะ warning ก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้เป็นต้นนะ รักษาหายแล้วก็ไปดูว่า property อะไร return ข้อมูลที่เป็นการรักษาอย่างเช่นเนี่ย recover นะ เราก็เอาตัวนี้มาใช้งานได้ อย่างเช่น รักษาหายแล้ว ก็จะเป็น recover เราก็เอาข้อมูลไปแสดงผลนะ dollar sign อ้างอิง ไอ ดี นะเข้าใช้เครื่องหมาย sharp นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ นะจากนั้นก็ เอช ที เอ็ม แอล data ตามด้วย property ที่เก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็บวกด้วยหน่วยที่เราจะให้แสดงผล เช่นคน semicolon ปิดท้ายสิ้นสุดคำสั่งนะครับ เป็นต้นนะ ถ้าเราดูตัวอย่างนะ ถ้าเราดูตัวอย่างนะครับ เราลอง refresh ดูนะ ก็จะแสดงผลข้อมูลนะอย่างเช่นผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตนะผู้รักษาอยู่ในโรงพยาบาลหายแล้วเท่าไหร่ เป็นต้น อันนี้แบบง่ายๆนะครับ โดยที่เราสามารถไปดึงข้อมูลจาก RESTful เอ พี ไอ เข้ามาใช้งานได้นะครับ แต่ว่าข้อดีของ Bootstrap ก็คือมันเป็นแบบ responsive responsive ก็คือมันปรับเปลี่ยนหน้าจอได้เองนะครับ อย่างเช่นเราแสดงผลบนมือถือ พอพอเราแสดงผลบนอุปกรณ์มือถือจะสังเกตว่าเขาจะ render หน้าใหม่ ก็คือจะผลักอีกตัวหนึ่งลงมา แบบนี้เป็นต้นนะครับทำให้มันแสดงผลและรองรับบนอุปกรณ์ที่มันมีความหลากหลายนะครับ เราสามารถที่จะไปรันบน Android ก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะใช้งาน iOS ได้ หรือว่าเบราว์เซอร์หรือว่าหน้าจอที่มันมีขนาดเล็ก แบบนี้เป็นต้นนะครับทำให้การแสดงผลแบบแบบง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นวิธีการเขียนแอปพลิเคชันที่ ใช้ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส ซี เอส ที่ใช้ Bootstrap Framework แล้วก็ใช้ JavaScript ไปดึงข้อมูลจาก RESTful เอ พี ไอ ข้างนอก มาใช้ในการแสดงผลนะครับแบบง่ายๆนะครับ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็ลองเขียนดูนะครับ ลองพัฒนาทักษะของตัวเองในการเขียนแอปพลิเคชันดู จะดูว่ามันง่ายต่อการพัฒนาตัวแอปพลิเคชันนะครับ เพราะฉะนั้น แอปพลิเคชันพวกนี้เราสามารถที่จะ build ไปเป็น mobile app ได้ด้วยนะครับ เป็น desktop app หรือว่าเป็น เว็บแอปพลิเคชันหรือ Progressive Web App ได้ด้วยนะครับ จากตัวอย่างเวิร์กช็อปที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นได้ว่า เราข้อมูลที่นำมาใช้ในการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยเราไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับ เราสามารถไปดึงข้อมูลมาจากที่อื่นได้ อย่างเช่น ข้อมูลผู้ติดเชื้อโควิด ข้อมูลสภาพภูมิอากาศ ข้อมูล จี พี เอส ข้อมูลสถานที่ต่างๆ เป็นต้นนะครับ ซึ่ง มันก็ง่ายในการพัฒนานะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เตรียมไม่ได้ไม่ได้จัดเก็บข้อมูลไว้ในแอปพลิเคชัน เราสามารถไปดึงข้อมูลผ่าน service ต่างๆ ได้ ซึ่ง service ในแอปพลิเคชันก็ไม่ได้จำเป็นต้องมี service เดียว อาจจะมี สี่ห้า service หรือ สิบยี่สิบ service ในการไปดึงข้อมูลมาเพื่อใช้ในการประมวลผลแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นพื้นฐานให้เราสามารถที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการ mobile เราก็สามารถที่จะเลือกใช้ framework อื่นในการ build ตัวแอปพลิเคชัน เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส JavaScript เนี่ยไปเป็น mobile application ได้ นะครับ ทั้งนี้ ผู้พัฒนาเองจะต้องมีพื้นฐานนะครับ ฝึกฝนทักษะนะครับ ซึ่งการเขียนโปรแกรมเนี่ยก็จะต้องใช้ทักษะในการเขียนนะครับ ซึ่งทักษะก็จะเกิดขึ้นจากการเขียนบ่อยๆ การทดสอบบ่อยๆ การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้เราได้แอปพลิเคชันที่มันมีประสิทธิภาพ แล้วก็ตรงตามความต้องการของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ